ราคาคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีประกันนะครับ พรบนะครับ ส่งอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ สวัสดีครับ ผมเพชรจากเพชรคาร์เซ็นเตอร์ครับ รถยนต์มือสองคัดสภาพเพื่อคุณครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรถสวยจัดทรงแต่งซิ่ง ที่สำคัญมีเครื่องเสียงชุดใหญ่ให้ด้วยนะครับ จะสวยและมีสภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันได้เลยครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น ISUZU D-MAX Space cab นะครับปี สองพัน สิบสาม นะครับ รุ่น สองจุดห้า L นะครับ เบื้องต้นเรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยครับ ว่าจะมีสภาพเป็นอย่างไรนะครับ ด้านหน้านะครับคันนี้มาด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟด้านหน้านะครับทั้งสองดวงมีสภาพใหม่เงางามเหมือนกันเท่ากันทั้งสองด้านนะครับ ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวามา กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับ สภาพโครเมียมก็มาจากศูนย์ มีสภาพเลื่อมใหม่สวยงามนะครับ ไฟสปอตไลท์ด้านหน้านะครับมาให้ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ในช่วงที่มีหมอกหน้าหนาวนะครับ มีหมอกก็จะสร้างความปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ สีฝากระโปรง สีกันชนหน้าก็สีเดิมเหมือนกัน สภาพสีเดียวกันก็ด้านหน้าไม่มีชนมาอย่างแน่นอนครับ ต่อไปเรามาดูด้านข้างกันครับ เริ่มด้วยด้านข้างด้านซ้ายมือของรถยนต์นะครับ ด้านข้างนะแก้มด้านข้างนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ มีสภาพใหม่สวยนะครับ สีแก้มสีประตูหน้า สีแคป สีกระบะท้ายสีเดียวกัน เหมือนกันทุกชิ้นครับ ไม่มีการทำสีมาอย่างแน่นอนครับ คันนี้ด้านข้างเป็นกระจกมีไฟออกด้านข้างด้วยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กเวลนะครับ ตามด้วยยางโซคุดุขอบ สิบแปด นะครับ ยาง สองสี่ห้า สี่ห้า ขอบ สิบแปด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้เลยนะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเวลสวยเงางามทั้งสองด้านนะครับสำหรับการจัดทรงนะครับ ด้านหน้าเราก็จัดทรงโหลดต่ำมา หนึ่ง นิ้ว ด้านหลังโหลดต่ำมา สอง นิ้วทำให้สภาพดูแล้วสวยงามนะครับ จัดทรงได้สวยงาม รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ สวยเงางามอยู่ครบนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ทั้งแคปหลังก็เม็ดสวยยังอยู่ครบ สวยงามครับ ด้านซ้ายต่อไปไปดูเม็ดอาร์คด้านขวามือครับ ขวามือก็มีสภาพสวย มีเม็ดอาร์คครบใหม่สวยไม่มีชนหรือพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนครับไปดูด้าน ข้างขวามือของรถยนต์นะครับเริ่มด้วยด้านแก้มด้านหน้านะครับก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเหมือนกับประตูหน้านะครับแล้วก็กระบะท้ายด้านขวามือของรถยนต์มีสภาพสีบรอนซ์เงินสภาพก็ยังใหม่สวยเงางามครบทุกชิ้นสีเหมือนกันทุกชิ้นครับผมไม่มีการซ่อมหรือรับอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นต่อไปเรามาดูสภาพด้านหลังของรถยนต์กันครับด้านหลังของรถยนต์ไฟท้ายใหญ่นะครับทำให้มองเห็นได้อย่างไกลนะครับรวมทั้งดูด้านตะเข็บของกระบะนะครับด้านซ้ายมือรอยตะเข็บต่างๆก็ยังอยู่ครบและสวยงามครับด้านขวามือ กระบะนะครับ ตะเข็บต่างๆก็ยังสวยงามนะครับพื้นกระบะร่องรอยการผุหรือมีเป็นสนิมอย่างไรนะครับสภาพสวยใหม่ ไม่มีชนมาแน่นอนครับมาดูสภาพภายในรถยนต์กันครับ คันนี้นะครับเป็น กระจกไฟฟ้าสองบานทั้งสองข้างนะครับและกระจกไฟฟ้าเป็นระบบออโต้ด้วยครับ พวงมาลัยก็เป็นระบบพวงมาลัย power นะครับ รวมทั้งเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงก็จะเป็นระบบ Android สามารถที่จะดูหนังทาง YouTube เปิดเพลงฟังทาง YouTube ได้เลยนะครับสามารถที่จะรับเปิดปิดโทรศัพท์ที่เครื่องเสียงได้เลยนะครับต่อไปก็คือแอร์ระบบแอร์คันนี้ก็เป็นแอร์ระบบปรับมือ manual นะครับสภาพใช้ได้เย็นแล้วก็เย็นฉ่ำด้วยนะครับ ตามมาด้วยเกียร์เกียร์ก็เป็นระบบห้า speed นะครับหกเกียร์ถอยหลังนะครับอ๋อลืมบอกไปก็คือคันนี้เครื่องเสียงนะครับเราจัดนอกจากเป็นจอ Android แล้วนะครับเครื่องเสียงก็จะเป็นเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับข้างหลังมีการตีตู้นะครับมี power แล้วก็มีซับให้ด้วยนะครับแล้วก็เสียงดังฟังชัด สวยเลยครับสำหรับภายในเบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังเป็นดิ้นด้ายสีแดง สภาพใหม่สวยเงางามนะครับหลังคาก็จะเป็นหลังคาสภาพเพดานเป็นหนังนะครับสภาพหนังก็ยังใหม่สวยไปดูไมล์คันนี้กันครับว่าวิ่งไปเท่าไหร่แล้วนะครับไมล์คันนี้ใช้งานไปที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับไมล์เป็นไมล์แท้เดิมแน่นอนครับต่อไปเรามาดูสภาพด้านหน้าของรถยนต์นะครับว่าจะมีโครงสร้างและเครื่องยนต์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปดูด้านหน้ากันเลยนะครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับน็อตฝากระโปรงด้านหน้าก็เดิมไม่มีแกะน็อตฝากระโปรงแก้มด้านขวามือเดิมๆไม่มีแกะนะครับ ด้านหน้าน็อตรอยย้ำต่างๆนะครับคานหน้าต่างๆก็สภาพเดิมๆนะครับไม่มีชนด้านหน้ามาอย่างแน่นอนครับ ดูเพจก็ยังเพจก็ยังมีหมุดสีดำนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับแก้มด้านขวานะครับน็อตแก้มสภาพเดิมๆนะครับแล้วก็น็อตฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายก็ เดิมเลยครับสภาพคันนี้โครงสร้างด้านหน้าไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนครับ ต่อไปดูเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ สภาพเครื่องยนต์ก็ยังแน่นนุ่มและก็ใหม่นะครับ แล้วก็แห้งสะอาดด้วยนะครับ ระบบเบรกคันนี้นะครับ เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ให้เลยนะครับ สร้างความปลอดภัยในขณะที่เบรกกระทันหันนะครับ ให้เบรก เอ บี เอส มาด้วยนะครับสำหรับคันนี้ครับ เราได้ชมสภาพทั้งภายนอกภายในและโครงสร้างไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาดูราคาคันนี้กันครับ ราคาคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีประกันนะครับ พรบนะครับ ส่งอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ส่งที่ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ช่วย inbox เข้ามานะครับ หรือว่าโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง นะครับ หรือทักมาที่ inbox นะครับ ที่ Facebook นะครับ ฝากติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆ มานำเสนอให้ท่านในครั้งต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ